ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คืออีกจุดหนึ่งนะคะสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวในบึงพลาญชัยนะคะ ก็จะมีเรือปั่นเพื่อสุขภาพนะคะจอดเรียงเป็นแถวนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เจ้าของเรือกันดูนะคะตามที่ฉันมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่เจ้าของเรือใช่ไหมคะ คุณพี่อะไรเอ่ย
อ๋อพี่อ้วนครับ
พี่อ้วนนะคะ
ครับ
พี่อ้วนทำธุรกิจเรือปั่นนี่นานหรือยังคะพี่
ตั้งแต่ปี เริ่มต้น เดี๋ยวนะ
ประมาณปีก็ได้พี่
นึกก่อน ประมาณปี19 ปี
ประมาณ19 ปีเนาะ
ครับ
และเป็นไงธุรกิจดีไหมคนใช้บริการเยอะไหม
ก็เรื่อยๆครับ
มาเรื่อยๆใช่ไหมคะส่วนใหญ่จะเป็นวันไหนเสาร์อาทิตย์หรือว่าไง
ครับ เสาร์อาทิตย์แล้วก็หน้าแล้ง
ค่ะ
ครับ
แล้วพี่เปิดบริการทุกวันไหม
ทุกวันครับ
กี่โมงถึงกี่โมงพี่
8 โมงถึง6 โมงครึ่งครับ
8 โมงเช้าถึง6
ครับ
โมงเย็นครึ่งเหรอคะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วราคาค่าบริการล่ะพี่
40 บาทครึ่งชั่วโมงต่อลำครับ
ต่อลำลำหนึ่งก็นั่งได้
สองคนผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งครับ
2 คน ค่ะค่ะพี่ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่อื่นกันต่อนะคะเดี๋ยวตามดิฉันมาเลยค่ะ ค่ะและตรงนี้ก็เป็น สนามเด็กเล่นนะคะแต่ที่นั่งอยู่นี้ไม่ใช่เด็กแล้วค่ะ <laughs> แต่ว่าจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศของเด็กๆนะคะที่เล่นในสนามเด็กเล่นค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศอีกภาพหนึ่งนะคะที่ ครอบครัวนะคะพาลูกๆหลานๆมา เที่ยวตรงสนามเด็กเล่นแห่งนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปสอบถามคุณแม่นิดนึงสวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณแม่อะไรคะ
สมจิตค่ะ
คุณแม่สมจิตบ้านอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ อำเภอเกษตรวิสัยค่ะ บ้านอยู่เกษตรวิสัยตำบลเกษตรวิสัยค่ะ
อำเภอเกษตรวิสัยค่ะ ค่ะแล้วที่มาเยอะๆนี่เป็นลูกหรือหลานหรือไงคะ
เป็นหลานทั้งหมดค่ะ
เป็นหลานทั้งหมดเลยค่ะแล้วคุณแม่มาบึงพลาญชัยบ่อยไหมคะ
ค่ะ เดือนละครั้งค่ะ
เดือนละครั้งส่วนใหญ่จะมาในช่วงที่ไม่ได้ทำงานเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วเป็นไงคะบึงพลาญชัย
ก็สวยดีสะอาดดีค่ะค่ะเด็กๆชอบมาดูปลาค่ะ
สวยดีสะอาดดี ค่ะชอบไหมครับเด็กๆ
ชอบไหมคะ
ชอบครับ
เด็กชายอะไรครับ
เด็กชายอะไรคะ
กิติการน้อยสุพรรณ
อะไรนะ
กิติการน้อยสุพรรณ
ครับแล้วนี่แหละครับ
ชัยการมืออาจครับ
อยู่ชั้นไหนแล้วลูก
ป.3 ครับ
ป.3แล้วนี่ล่ะ
ป.3 เหมือนกันครับ
ป .3เหมือนกันแล้วหนูล่ะคะ
ตอนนี้อนุบาลไหนคะ
อนุบาล2
อนุบาล2ตัวเล็กด้วย น้องอะไรเอ่ย
<laughs> ยังไม่พูดเลยค่ะ2 ขวบ
น้องปลื้มใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ แล้วส่วนไหนที่หนูชอบที่สุดครับ
ค่ะ
สนามเด็กเล่น
สนามเด็กเล่น ชอบเล่นอะไรที่สุด เนี่ยที่ถลายลงมาเมื่อกี้นี้ใช่ไหม
ครับ
มันเป็นไงสนุกดี ครับแล้วหนูละลูก
เหมือนกันครับ
ชอบ เหมือนกัน ครับแล้วอยากมาบ่อยไหม
อยากครับ
อยากมาบ่อยต้องบอก
คุณยายค่ะ
คุณยายใช่ไหม
ค่ะคุณยาย
ค่ะต้องบอกคุณยายพามาเนาะ ค่ะขอบคุณคุณยายมากนะคะค่ะค่ะสวัสดีค่ะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันก็มานั่งอยู่กับคุณยายนะคะคุณยายบอกว่ามาจากนราธิวาสเลยนะคะเดี๋ยวมาคุยกับคุณยายก่อนค่ะสวัสดีค่ะคุณยาย
ค่ะ
คุณยายบอกว่ามาจากนราธิวาสเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะคุณยายมาที่นี่ได้ยังไงคะร้อยเอ็ดค่ะ
มาหาลูก
มาหาลูกลูกมาทำงานที่ร้อยเอ็ดใช่ไหมคะ ค่ะตอนนี้ลูกได้มาด้วยไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่คุณยายมานั่งบึง อยู่กับคุณพี่สองคน
ค่ะ
ค่ะแล้วเป็นยังไงคะบรรยากาศในบึงพลาญชัยร้อยเอ็ดของเราค่ะ
อากาศสดชื่นดีค่ะ
อากาศสดชื่นดี ได้อยู่ที่นารากับที่นี่ที่นารามีที่เที่ยวด้วยไหมคะ
ที่นาราก็มี น้ำตกต่างๆหลายๆอย่าง
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วกับบึงพลาญชัยของเรานี่ประทับจุดไหนที่สุดคะเท่าที่คุณยายมาดู
ที่มานั่งอยู่ตรงนี้
ที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะ
อากาศเย็นสบายดี
จ้ะ
ค่ะคุณยายมาเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
นี่เป็นครั้งที่สองของชีวิต
เหรอคะ
จ้ะ
อ๋อประทับใจแล้วก็ชอบบรรยากาศที่นี่
จ้ะ ค่ะ
ค่ะก็ขอให้คุณยายมีความสุขมากๆนะคะกับการพักผ่อนที่บึงพลาญชัยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไป ชมต่อทางด้านโน้นนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ